ใครที่ขึ้นชอบสายดำๆครับ ทักมาได้นะครับ พ่อเป็นลูกชายดำลือลั่น บวกดำเจาะเกาะนะครับแม่เป็น ลูกสาวสุดใจบวกดำเอสโซนะครับ ดำๆครับมีทั้งหมด7ตัวนะครับลูก สนใจทักมาสั่งจองได้นะครับ ราคาเบาๆครับ คู่1,900ครับ วันนี้มาอัปเดตให้ดู ไก่ยังไม่ถึง5วันครับ ยังไม่ได้หยอดวัคซีนครับ ไก่ของเราทำการ ให้วัคซีนนิวคาสเซิล ทุกตัวนะครับลูกไก่ ประกันได้ครับ ราคาเบาๆครับ สนใจทักมาแม่ก็อย่างสวยครับ พ่อก็อย่างหล่อ ดำสนิท แม่ดำพ่อดำลูกมาต้องดำครับ สนใจทักมาจองได้ครับ คู่ละ 1,900 บาทไม่รวมส่งนะครับ ID Line 093 384 9597 คอกนี้ มีทั้งหมด7ตัวนะครับอีกใบนึงยังไม่ออกสงสัยยังไม่ออกนะครับใบที่8